ใครเตะสาย
พี่น้องสื่อมวลชนครับ สุพรรณบุรีของเรานี่เป็นจังหวัดมหัศจรรย์นะครับมีในสิ่งที่คนอื่นเขามีและเรามีในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่มีนะฮะเป็นที่ยืนยันได้เลยว่า จังหวัดสุพรรณบุรีได้เปิดตัวเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักแล้วในขณะนี้นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมมูลครบทุกถ้วนทุก แหล่งท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าธรรมชาติไม่ว่าศิลปวัฒนธรรมไม่ว่าประวัติศาสตร์ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นที่หนึ่งทั้งหมดนะครับว่ามีความงดงามมีความ เก่าแก่ดึกดำบรรพ์ มีความเป็นเลิศทางศิลปะไม่ว่าในเรื่องของนักร้องการแสดงต่างๆฉะนั้นสุพรรณบุรีก็จะเป็นเมืองหลักทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องสื่อมวลชนก็เป็นการประกาศศักดิ์ศรีประกาศความเป็นเมืองท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรีต่อสาธารณชนนะครับฉะนั้นข้อมูลต่างๆรายละเอียดต่างๆที่ พี่น้องสื่อมวลชนต้องการที่จะนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ก็ได้แจกจ่ายและก็อยู่ในแฟ้มแล้วส่วนรายละเอียดต่างๆของกิจกรรมแต่ละวันแต่ธีมที่อยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกระจายก็คือเราเองจะขอประกาศตัวเป็น เมืองท่องเที่ยวหลักครับให้ติด เหมือนในอนาคตที่เราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างอยุธยาอย่างภูเก็ตอย่างพัทยาในอนาคตอันใกล้นี้เนื่องจากการพัฒนาต่างๆเนี่ยพระท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ได้วางรูปแบบได้วางกิจกรรมต่างๆได้วางระบบสาธารณูปโภคพร้อมมูลนะครับจนสุพรรณบุรีเป็นเมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับฉะนั้นก็อยากจะให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนจากส่วนกลางและท้องถิ่นได้ช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ครับครับส่วนอื่นก็ขอกลับให้ทางหัวหน้าส่วนได้พูดต่อ